เดี๋ยววันนี้เรามาเติมน้ำ วันนี้เรามาเติมน้ำที่ปัดน้ำฝนกันนะคะ เปิดฝากระโปรงหน้ารถมานะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เติมตรงไหน เรามาดูกัน เติมตรงนี้นะคะ เปิดออกมา ขวดที่สองนะคะ ขวดที่สาม
เฮ้ยเรียกบัตรยังไม่ได้เรียก
สามขวดนะคะ เต็ม เต็มแล้วนะคะ ปิดฝา ปิดให้ดังนะคะ เนี่ย เนี่ย ให้ดังอย่างนี้นะคะ เรียบร้อย บางรุ่นก็จะอยู่ฝั่ง ฝั่งซ้ายนะคะ อ่า อันนี้คืออยู่ ถ้าเราหันหน้าตรงข้ามกับรถก็จะอยู่ฝั่งขวามือเรา ถ้าเราหันหน้าเข้าหารถอะอยู่ฝั่งขวามือ เรียบร้อย